สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะมารีวิว primer นะคะของ Dior ซึ่งเป็น สอง ตัวที่โบเพิ่งได้มาใช้มาช่วงหนึ่งแล้ว แล้วก็ตอนนี้ชอบมากๆเลย แล้วก็จะมารีวิวให้สาวๆดูกันนะทาดาสองตัวนี้เลยก็จะเป็น primer ตัวแรกนะ รุ่น Pore minimizer นะคะ Skin Refining Matte Primer เนี่ยฟังชื่อก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันจะเป็น primer ที่สำหรับผิว ผิวมันผิวผสมนะคะ ใช้สำหรับอำพรางรูขุมขน แล้วก็เพิ่มความ matte ก่อนการลงรองพื้น อีกตัวหนึ่งนะคะ คือ Glow Maximizer Light Boosting Primer นะคะ ตัวนี้จะเป็น primer ที่เพิ่มความวิ้งวิ้งวาววาวให้สำหรับใครที่ชอบไฮไลท์แต่ว่าไม่อยากให้หน้าดูมันเยิ้มนะคะ จะพูดตัว Pore minimizer ให้ฟังกันก่อนนะว่าใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นเนื้อที่ดูคล้ายๆกับ Pore The Pore Professional แต่ให้ความ matte มากกว่า แล้วก็โบคิดว่ามันใช้ได้ดีกว่า คือเดี๋ยวโบจะให้ดูเลยแล้วกันนะว่าเนื้อออกมาเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะคะ แบบนี้เลยนะ เนื้อซิลิโคนที่ทาง่าย ซึมซาบกับผิวได้ดี แล้วก็รู้สึกได้ถึงความ matte นะคะ ตัวนี้จะไม่มีกลิ่น โบไม่รู้สึกว่ามันมีกลิ่นนะ ขนาด สามสิบ มิลลิลิตรนะคะ ก็อยู่ในราคาระหว่าง สามสิบห้า ยูโร ถึง สี่สิบ ยูโรนะคะ แล้วแต่ร้านแล้วก็แล้วแต่ช็อปที่เขาขายด้วยนะคะ หน้าตาของเขาก็จะมีหัวปั๊มที่แบบใช้งานสะดวก ลักษณะคล้ายๆกันเลยกับตัว บี บี ครีมของเขานะเพราะว่ามันดูแบบให้ความสะดวกสบายแล้วก็ดูแบบน่าใช้ด้วยนะคะทาทั้งหน้าเลยแล้วก็บริเวณที่แบบมีรอยกังวลรูขุมขนกว้างนะคะ แล้วก็บริเวณไหนที่แบบหน้ามันมากๆนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ดีมากๆเลย ทั้งสองตัวนี้มีขนาดเท่ากันคือ สามสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ราคาก็เท่ากันด้วย แต่ว่าให้ประสิทธิภาพที่ไม่เหมือนกัน มาพูดถึงตัว Glow Maximizer Light Boosting Primer กันบ้างดีกว่านะ ตัวนี้เรียกว่าโบใช้บ่อยมากกว่าตัวเมื่อกี้อีก เพราะว่าชอบอะไรที่แบบวิงวิงแล้วก็ชอบใช้ไฮไลท์ glow glow นิดนึง โบใช้ ก่อนการลงรองพื้นทุกครั้งนะคะ ตรงไหนบ้างที่โบใช้ก็คือบริเวณโหนกแก้มนะคะ แล้วก็จะมีสันจมูก แล้วก็บริเวณหน้าผากตรงนี้นะคะ โบก็จะทาก่อนที่จะลงรองพื้นเพราะอะไร เพราะว่า มันจะให้อารมณ์ที่แบบดูเป็นธรรมชาติมากกว่า หลังการลงรองพื้นนะคะ ถ้าถามว่า เออ ฉันอยากจะแบบให้มันดูวิงมากขึ้น ลงหลังรองพื้นได้ไหม ได้นะคะ ตัวนี้ลงได้ทั้งก่อนรองพื้นแล้วก็หลังรองพื้น โบสังเกตเลยว่าเท่าๆที่แบบโบเคยใช้ตัวไฮไลท์ที่เป็นแบบ liquid มานะ โบชอบตัวนี้ที่สุดเนื่องจาก มันซึมซาบเร็ว แล้วก็มันจะไม่ทิ้งความวิงที่แบบให้มันดูแบบเป็น เขาเรียกว่าเป็น glitter หรือว่าเป็นแบบอะไรที่แบบหยาบๆ คือมันซึมเข้ากับผิวเหมือนเป็นผิวของเราเลย ถึงแม้ว่าเราจะลงหลังรองพื้นก็ตามนะคะ แตกต่างมากเลยกับตัวไฮไลท์ของ Benefit ที่โบเคยใช้ High Beam หรือว่าจะเป็นพวก Girl Meets Pearls นะ เทียบกับตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้เลิศกว่า ใช้ดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องทาเยอะด้วยนะคะ เนื้อสีของเขา จะเป็นสีทองอมชมพูนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เวลาที่แบบทาลงไป เออ มันจะเข้ากับผิวของเราอะ เห็นไหมความวิ้ง เห็นความ glow ของมันหรือเปล่าแบบ glow แล้วก็ดู หน้าแบบวาว แล้วดูธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แห้งเร็ว ไม่ต้องรอให้มันเซ็ตตัวเหมือนของตัว ยี่ห้ออื่นๆนะ ชอบจริงๆ ผิวประมาณไหนใช้ได้ คือใช้ได้กับทุกสภาพผิว ทุกโทนสีผิวด้วย ไม่ว่าจะเป็น คนขาว ผิวแบบประมาณโบ ผิวกลางๆ หรือว่าสาวผิวคล้ำ ยิ่งสาวผิวคล้ำนะ โบว่ายิ่งจะสวยมาก เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ใช่ตัว ไฮไลท์ที่แบบเพิ่มสีทองหรือสีชมพู คือมันเหลือบๆ ทองอมชมพูแล้วมันให้ความ glow ที่แบบดูเป็นธรรมชาติ แนะนำจริงๆสำหรับใครที่เป็นแฟนของไฮไลท์แล้วก็อยากจะลองผลิตภัณฑ์ของ Dior นะคะ ทั้งสองตัวแนะนำเลย ถ้าใครที่แบบอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปสอบถามได้เลยที่เคาน์เตอร์ของ Dior ใกล้บ้านนะคะ ในเรื่องของราคาที่เมืองไทยโบไม่มั่นใจจบแล้วนะคะสำหรับรีวิว Dior Primer ทั้งสองตัวนะคะ หวังว่าสาวๆจะได้ความรู้แล้วก็จะชอบการรีวิวแบบนี้กันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่วิดีโอคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ